สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นอนุบาลสามที่น่ารักทุกๆคน วันนี้มาพบกับครูส้ม ในวิชาคอมพิวเตอร์นั่นเองนะคะสำหรับเนื้อหาวิชาคอมพิวเตอร์ของครูส้มในสัปดาห์นี้จะเป็นเรื่องอะไรนะคะ สนุกมากน้อยแค่ไหนไปติดตามชมกันเลยค่ะ
เด็กๆคะสำหรับกิจกรรมในวันนี้จะเป็นกิจกรรมสนุกๆนะคะจากเว็บไซต์ โค้ด ดอท โอ อาร์ จี อีกแล้วนะคะเด็กจำได้ไหมเอ่ยครูส้มเคยให้เด็กๆได้ฝึกเขียนโปรแกรมนะคะ การจัดลำดับคำสั่งกันไปแล้วสำหรับวันนี้นะคะกิจกรรมของเราจะเป็นเรื่องที่ต่อเนื่องจากเนื้อหาสัปดาห์ที่แล้วนะคะสัปดาห์ที่แล้วครูส้มสอนเด็กๆเกี่ยวกับเรื่องของการตรวจสอบหาข้อผิดพลาดหรือการ debugging นั่นเอง วันนี้ก็เลยมีกิจกรรมนะคะใน โค้ด ดอท โอ อาร์ จี เป็นเรื่องของการตรวจสอบหาข้อผิดพลาดมาให้เด็กๆเล่นนะคะ วิธีการเข้าเว็บไซต์นะคะ เหมือนเดิมเลยครูส้มจะส่งลิงก์เว็บไซต์ โค้ด ดอท โอ อาร์ จี ให้กับเด็กๆนะคะ ในกลุ่มอนุบาลสามของเด็กๆนะคะลูก เมื่อเด็กๆกดลิงก์เข้าไปนะคะ เด็กๆจะสามารถเล่นได้ทั้งคนที่ใช้คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กมือถือหรือแท็บเล็ตเล่นได้หมดเลยนะคะลูก เมื่อเด็กกดลิงก์เข้ามานะคะ ก็จะเจอกับหน้าเว็บไซต์แบบนี้นะคะ ให้เด็กนะคะ คลิกปุ่มกากบาทออกไป อ่า จากนั้นเราจะมาเจอหน้าโจทย์นะคะลูก กดตกลงหนึ่งครั้ง วันนี้นะคะ บทที่ครูส้มจะให้เด็กเล่นนะคะ จะเป็นบทที่ห้า ชื่อบทว่าเขาวงกตนะคะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการ debug หรือ debugging คือการตรวจสอบหาข้อผิดพลาดนั่นเองนะคะลูก เมื่อเรากดเข้ามาแล้วนะคะ สามารถตรงนี้นะ สามารถขยาย อ่า โจทย์ให้ใหญ่ขึ้นจะได้เห็นชัดๆนะคะ วิธีการเล่นก็คือ ในโปรแกรมเนี่ยเขาจะเขียนคำสั่งมาให้เราแล้ว เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะลูก เขาใส่คำสั่งลูกศรมาให้เราแล้วนะคะ แต่ว่าหน้าที่ของเด็กๆคือจะต้องตรวจสอบว่าคำสั่งที่เขาเขียนมาให้ ผิดตรงไหน อ่า ผิดตรงไหน อ่ะ ก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนเลยนะคะ โจทย์นี้เราจะพา Angry Bird เนี่ยไปหาเจ้าหมูเขียวเนี่ยก็ต้องใช้คำสั่งอะไรบ้าง เด็กๆตอบครูส้มได้ไหมคะ คำสั่งที่ใช้คือ ลูกศรขวาถูกต้องนะคะ ลูกศรขวา ใช้ทั้งหมดกี่ครั้ง ไอเด็กช่วยครูส้มนับนะ หนึ่ง สอง และ สาม อ่า จะต้องไปทางขวาทั้งหมด สาม ครั้ง ทีนี้เรามาดูโปรแกรมที่เขาเขียนเอาไว้นะคะลูก เขาใส่ลูกศรขวาให้เราทั้งหมดกี่ครั้งเอ่ย สองครั้ง แปลว่าผิดใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะทำการแก้ไขปัญหาโดยการ เพิ่มคำสั่ง ลูกศรขวานั่นเอง เพิ่มไปให้ครบ สาม คำสั่งแบบนี้ อ่ะ เรียบร้อยแล้วเราแก้คำสั่งเรียบร้อยแล้ว คลิกเครื่องหมายเริ่มได้เลย โอเค ถูกต้องนะคะอ่ะ เล่นจบแล้วก็ไปด่านต่อไป คลิกคำว่าไปต่อนะคะ มาดูด่านที่สองอ่ะครูส้มขยายให้ใหญ่ก่อนนะ ด่านที่สองนะคะ จะเริ่มยากขึ้นนิดนึงแล้วเพราะมีการเปลี่ยนทิศทางคำสั่งเริ่มเยอะขึ้นนะคะลูก อ่ะ เรามาดูนะคะ คำสั่งที่เขาเขียนเอาไว้คือไปทางซ้ายหนึ่งครั้ง แล้วก็ขึ้นอีกสองครั้ง ถ้าเด็กๆนะคะ ดูแบบนี้ดูไม่ออกว่าผิดตรงไหนนะคะครูส้มมีวิธีการดูว่าคำสั่งผิดตรงไหนเนี่ย จะมีอยู่ตรงนี้นะคะ เด็กเห็นคำว่าเป็นขั้นตอนไหมคะลูก ให้เด็กๆนะคะ คลิกคำว่าเป็นขั้นตอนทีละทีละหนึ่งครั้งนะคะลูก เขาจะเล่นโปรแกรมให้เราเนี่ยทีละหนึ่งคำสั่งเลย เอาส้มคลิกครั้งที่หนึ่ง อ่า ตอนนี้เล่นคำสั่งนี้อยู่นะ ก็คือไปทางซ้ายหนึ่งครั้งนะคะ คลิกครั้งที่สอง ปึ้ง อ่า ขึ้นแล้ว แสดงว่า นี่ตรงนี้นะคะ ผิดตรงนี้ใช่ไหมลูก เด็กๆ นึกออกไหมคะว่าผิดยังไงเอ่ย อ่า ครูส้มกดตั้งค่าใหม่ก่อนนะ ปึ๊บ อ่ะ เรามาดูนะคะ Angry Bird ราคาจะต้องเดินไปทางซ้ายเนี่ยถูกแล้ว แต่จะต้องเดินกี่ครั้งเด็กตอบได้ไหม นับ หนึ่งนะคะ แล้วก็นับ สอง อ่ะ จะมาตรงนี้ได้จะต้องเดินไปทางซ้ายทั้งหมด สองครั้ง นี่ผิดตรงนี้เลย เพราะฉะนั้นวิธีการแก้นะคะลูก ครูส้มจะลากคำสั่ง ออกก่อน จากนั้นเติมคำสั่งลูกศรซ้ายไปอีกหนึ่งครั้ง ครบแล้วนำคำสั่งขึ้น มาต่อ อ่ะ เด็กๆคิดว่าได้หรือยังเอ่ย ถ้าเรามั่นใจว่าถูกแล้วนะคะ คลิกเริ่มได้เลย ไปทางซ้าย ไปทางซ้าย แล้วก็ขึ้นอีกสองครั้ง ถูกต้องนะคะ อ่ะ ยากไหมเด็กๆ ถ้ายากหรือยังไม่เข้าใจครูส้มจะเล่นให้ดูอีกนะคะ ไปคลิกที่คำว่าไปต่อเลย อ่ะ เรามาดูโจทย์นี้ อ่ะ ครูส้มขยายให้ใหญ่ก่อนนะ มาดูโจทย์นี้นะคะ ตรงนี้เขาเขียนคำสั่งให้เราไปทางขวาสามครั้ง แล้วก็ขึ้นหนึ่งครั้ง อ่ะ เรามาดูว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง คลิกที่คำว่าเป็นขั้นตอนทีละอันเลยนะลูก ครั้งที่หนึ่ง คำสั่งที่สองอ่าสังเกตไหมคะ มันเล่นคำสั่งไหนอยู่ก็จะเป็นกรอบสีเหลืองแบบนี้นะ คำสั่งที่สามอู้โดนระเบิดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแปลว่าผิดตรงนี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นครูส้มคลิกตั้งค่าใหม่อ่ะจากนั้นเรามาค่อยๆคิดทีละ step เลยนะคะลำดับแรกเลย Angry Bird จะต้องไปทาง ขวา ไปกี่ครั้งคะเด็กช่วยครูส้มนับหน่อยนะหนึ่งอ่ะไปแค่หนึ่งครั้ง ถ้าเกินกว่านั้นก็จะเลยใช่ไหมคะลูกเนาะเพราะนั้นครูส้มลบคำสั่งออกไป ลบไปเลย ต่อไปเมื่อ Angry Bird ถึงตรงนี้แล้ว จะต้องไปทางไหนต่อ ก็จะต้องขึ้นนั่นเองอ่าเด็กตอบได้ไหมเอ่ย ต้องขึ้นหนึ่งครั้งนะคะอ่าแบบนี้นะครูส้มคลิกเริ่มนะคะ ไปทางขวาหนึ่งครั้ง แล้วก็ขึ้นหนึ่งครั้งถูกต้องค่ะอ่าทีนี้ครูส้มจะเล่นบทนี้ให้ดูด้วยนะคะลูก ก่อนอื่นเหมือนเดิมเรามาเช็คคำสั่งก่อนนะคะ โดยการคลิกที่คำว่าเป็นขั้นตอนอ่าครูส้มคลิกคำสั่งที่หนึ่งไปทางซ้ายคำสั่งที่สองอ่าชนแล้วแบบนี้นะคะ แปลว่าผิดตรงนี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นครูส้มลบอันนี้ออกเนาะอ่าทีนี้กดตั้งค่าใหม่นะคะ ถ้าเด็กๆงงกับทิศทางให้เด็กทำทีละขั้นตอนไปเลยอ่ะครูส้มใส่คำสั่งที่หนึ่งกดเป็นขั้นตอนหนึ่งครั้งอ่าต่อไป Angry Bird อยู่ตรงนี้แล้ว จะต้องทำยังไงให้เขามาช่องนี้เอ่ย ก็จะต้องใช้คำสั่งลงอ่าเห็นไหมคะ จากนั้นคำสั่งซ้ายอ่าส้มกดตั้งค่าใหม่ก่อนนะ โอเค ได้คำสั่งมาแล้ว ถ้าเราเพื่อความมั่นใจนะคะ เด็กจะเช็คคำสั่งอีกครั้งหนึ่งก็ได้โดยการคลิกที่คำว่าเป็นขั้นตอนก็ได้นะคะ ดูทีละสเต็ปซ้าย ลง แล้วก็ซ้ายอ่าถูกต้องนะคะ ผ่านแล้วนะแบบนี้ คลิกไปต่อได้เลย โอ้โหคำสั่งอันนี้ยาวมากๆเลย เหมือนเดิมนะคะครูส้มอยากให้เด็กนะคะ ได้มีการเช็คคำสั่งก่อนนะคะว่าคำสั่งมันไปผิดที่ตรงไหนนะคะอ่ะเราเช็คทีละคำสั่งเลยนะ ขวาครั้งที่หนึ่งขวาครั้งที่สองแล้วก็ลง แล้วก็ลงคำสั่งต่อไปอ่าชนแล้วนี่ผิดตรงนี้เห็นไหมคะลูกกรอบชี้อยู่ตรงนี้เนาะเพราะฉะนั้นครูส้มลากตรงนี้ออกนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นกดตั้งค่าใหม่ก่อนนะ คำสั่งนะคะ ที่จะต้องใช้เนี่ยสี่คำสั่งนี้ถูกแล้วนะ เพราะนั้นเรามาทบทวนก่อนเนาะเขาจะต้องไปทางขวาทั้งหมด หนึ่งและ สอง จากนั้นอ่าจากนั้นตอนนี้ Angry Bird อยู่ตรงนี้แล้วนะ จากนั้นคำสั่งต่อไปคือ ลงครั้งที่หนึ่งและลงครั้งที่ สอง คำสั่งต่อไปคืออะไรคะเด็กตอบได้ไหมเอ่ยตอนนี้ Angry Bird อยู่ตรงนี้นะ อ่าครูส้มเชื่อว่าเด็กตอบได้นะคะคำสั่งต่อไปคือทาง ขวาขวาทั้งหมดกี่ครั้งคะ ช่วยครูส้มนับนะคะนับ หนึ่งและ สองอ่ะเพราะฉะนั้นไปทางขวาอีกสองครั้งครูส้มลากคำสั่งจากอันนี้มาใช้เลย ส่วนคำสั่งที่เราไม่ได้ใช้ ก็ลากทิ้งไป อ่ะ ถ้าเด็กไม่แน่ใจก็กดคำว่าเป็นขั้นตอนต่อได้นะคะ หรือถ้ามั่นใจแล้วคลิกที่คำว่าเริ่มได้เลย ลงสองครั้งแล้วก็ขวาอีกสองครั้ง ถูกต้องนะคะคลิกคำว่าไปต่อนะ อ่าโอเคด่านต่อต่อไปคำสั่งก็จะเริ่มยาวขึ้นเรื่อยๆนะคะครูส้มแนะนำเด็กๆว่าให้ดูทีละขั้นตอนนะคะลูก แต่ถ้าเกิดว่ามันยากเกินไปหรือเด็กๆคิดไม่ออกครูส้มแนะนำให้เด็กนะคะเล่นกับผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่นะคะเล่นกับพี่เป็นกิจกรรมในครอบครัวกันนะคะลูก โอเคค่ะครูส้มก็เล่นให้เด็กดูเท่านี้เนาะที่เหลือให้เด็กไปเล่นต่อนะคะ ไปสนุกกับ โค้ด ดอท โอ อาร์ จี กันนะคะ
เอาละค่ะเด็กๆเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเนื้อหาในวันนี้นะคะก็จบลงไปแล้วนะคะเด็กๆมาพบกับครูส้มได้ใหม่นะคะในวิชาคอมพิวเตอร์เวลาเดิมในสัปดาห์หน้านะคะลูกสำหรับวันนี้นะคะท้ายคลิปเหมือนเดิมมีพี่แบ่งปันรอเด็กๆอยู่นะคะวันนี้ครูส้มไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
ตอนที่สิบเอ็ดเรามาช่วยแบ่งปันวาดคอมพิวเตอร์ในโปรแกรม Paint กันดีกว่า ฮะ นั่นนั่นนั่นมันผีนี่นา
ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าเด็กน้อย เจ้าไม่มีทางผ่านที่นี่ไปได้หรอก เพราะพวกเราล้อมไว้หมดแล้ว ไม่เชื่อลองหันไปดูสิ
อะจริงด้วย แล้วพวกแกต้องการอะไร
ถ้าอยากจะไปจากที่นี่ ก็ต้องตอบคำถามเราให้ได้ซะก่อน ตกลงไหม
ตกลง ถามมาเลย
คำถามก็คือ ถ้ามีนกอยู่บนต้นไม้สิบตัว ถ้ายิงตกลงมาหนึ่งตัว จะเหลือนกอยู่บนต้นไม้อีกกี่ตัว
ไม่เหลือสักตัวเลย เพราะตอนยิงอ่ะ นกมันตกใจมันบินหนีกันไปหมดทุกตัวเลยใช่ไหมล่ะ
รู้ได้ยังไงอ่ะ เก่งจนน่ากลัวจริงๆอ่ะกลัวแล้วจ้า
อ้าวหนีเร็ว หืม เราชนะแล้วเหรอพี่เมาส์ ก็คงใช่นั่นแหละ หลังจากนั้นแบ่งปันก็ได้เดินทางต่อไปยังปราสาท
เก่งมากครับที่ผ่านมาถึงที่นี่ได้ แต่ก่อนจากไป เธอต้องผ่านการทดสอบการใช้โปรแกรมก่อนนะ
ตกลงครับ อ่า เสร็จแล้ว เราทำยังไงต่อล่ะคะพี่เมาส์ เมื่อสร้างงานเสร็จแล้ว ก็ต้องเซฟครับ โดยการเซฟ เราต้องมาที่ไฟล์ตรงนี้ คลิกแล้วก็จะมีเมนูออกมา เลื่อนมาที่ Save As ตรงนี้ครับ คลิกแล้วก็จะปรากฏหน้าต่าง ให้มาพิมพ์ชื่อที่ต้องการเซฟตรงนี้ครับ ตั้งชื่อว่าคอมพิวเตอร์แล้วกัน เมื่อเสร็จแล้วก็มาคลิกที่เซฟตรงนี้ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ แล้วถ้าเราต้องการเปิดงานใหม่ ก็ให้มาที่ไฟล์ แล้วก็มาคลิกที่ New เราก็สามารถสร้างงานใหม่ได้แล้วครับ และการที่จะเปิดงานเก่าที่เซฟไว้ ก็ให้มาที่ไฟล์ แล้วก็คลิกที่ Open ตรงนี้ ดับเบิลคลิกที่ไฟล์ที่เราตั้งชื่อไว้ งานที่เราเซฟไว้ก็จะปรากฏขึ้นมาครับ
โอ้ เก่งมากเลย เธอผ่านการทดสอบแล้วนะ เอาละ ถ้าอยากกลับสู่โลกของเธอ ก็ให้ปิดโปรแกรมนี้ลงนะ
ปิดโปรแกรมเหรอ ก็ต้องมาคลิกตรงนี้ หาอ้า
เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป ติดตามชมได้ในตอนหน้าครับ แต่ก่อนจากกัน เรามาทบทวนเรื่องรูปทรงกันดีกว่าครับ รูปที่เห็นทั้งหกรูปนี้ รูปไหนคือรูปห้าเหลี่ยมครับ ถูกต้องแล้วครับ แล้วรูปไหนคือรูปหกเหลี่ยมครับ เก่งมากครับ แล้วรูปไหนคือรูปวงรีครับ ใช่แล้วครับ แล้วรูปไหนเป็นรูปสี่เหลี่ยมครับ ถูกต้องแล้วครับ เด็กๆก็ได้รู้จักกับรูปทรงต่างๆแล้วนะครับ ก็ลองเอามาประกอบกันเป็นรูปอื่นๆดูนะครับ เอาละครับ ตอนนี้พี่คีย์บอร์ดก็ต้องไปแล้วล่ะ ไว้เจอกันใหม่ตอนหน้าครับ